หน้าหนึ่งจากสาม สุขศึกษาม หนึ่ง หนึ่ง ข้อสอบวิชาสุขศึกษาม หนึ่ง หน่วยที่หนึ่งการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ หนึ่ง ศัพท์ในข้อใดหมายถึงการปฏิสนธิ หนึ่ง Fertilization สอง Identical สาม Birth สี่ Fraternal ตอบข้อหนึ่ง Fertilization สอง ผู้ชายหลั่งน้ำอสุจิจะมีตัวอสุจิครั้งละประมาณกี่ตัว หนึ่ง หนึ่งร้อย สองร้อยล้านตัว สอง สองร้อย สามร้อยล้านตัว สาม สี่ร้อย ห้าร้อยล้านตัว สี่ ห้าร้อย หกร้อยล้านตัว ตอบข้อสาม สี่ร้อย ห้าร้อยล้านตัว สาม ข้อใดกล่าวถึงแฝดแท้ได้ถูกต้อง หนึ่ง ทารกที่เกิดจะมีสองเพศ สอง เกิดมาจากไข่คนละใบ สาม ทารกจะมีเพศและหน้าตาเหมือนกัน สี่ ทารกที่เกิดจะมีเพศเหมือนกันแต่หน้าตาต่างกัน ตอบข้อสาม ทารกจะมีเพศและหน้าตาเหมือนกัน สี่ การปฏิสนธิที่มีไข่มากกว่าหนึ่งใบและผสมกับอสุจิมากกว่าหนึ่งตัวเรียกว่าอะไร หนึ่ง แฝดแท้ สอง แฝดเทียม สาม แฝดสยาม สี่ แฝดจริง ตอบข้อสอง แฝดเทียม ห้า ระยะของการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์แบ่งออกเป็นกี่ระยะ หนึ่ง สอง ระยะ สอง สาม ระยะ สาม สี่ ระยะ สี่ ห้า ระยะ ตอบข้อสาม สี่ ระยะ หก ทารกในครรภ์จะได้รับออกซิเจนและอาหารจากแม่ผ่านทางใด หนึ่ง กระเพาะอาหาร สอง ลำไส้ สาม หัวใจ สี่ รก ตอบข้อสี่ รก ชุดที่หนึ่ง หน้าสองจากสาม สุขศึกษาม หนึ่ง สอง เจ็ด ปกติทารกจะมีอัตราการหายใจเป็นอย่างไร หนึ่ง สิบถึงสิบห้า ครั้งนาที สอง สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนาที สาม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ครั้งนาที สี่ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งนาที ตอบข้อสี่ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งนาที แปด เด็กที่มีอายุ สิบเอ็ด เดือนมีพัฒนาการทางด้านร่างกายอย่างไร หนึ่ง คลานได้ สอง ดึงได้ สาม ไต่ขึ้นบันไดได้ สี่ เริ่มหัดพูดได้ ตอบข้อสาม ไต่ขึ้นบันได เก้า เด็กอายุเท่าใดที่สามารถเรียนรู้คำศัพท์และพัฒนาการทางภาษาได้มากขึ้น หนึ่ง สาม ปี สอง สี่ ปี สาม ห้า ปี สี่ หก ปี ตอบข้อ สาม ห้า ปี สิบ เด็กชายหน่งอายุ สี่ ปีควรมีน้ำหนักมาตรฐานเท่าใด หนึ่ง สิบสี่จุดแปดแปด กิโลกรัม สอง สิบห้าจุดหนึ่งสอง กิโลกรัม สาม สิบห้าจุดสองห้า กิโลกรัม สี่ สิบหกจุดหนึ่งห้า กิโลกรัม ตอบข้อ หนึ่ง สิบสี่จุดแปดแปด กิโลกรัม หน้า สาม จาก